ครับก็สวัสดีนักเรียน อีกครั้งนะครับ วันนี้จะต่อจาก อันเดิมนะครับ ต่อจากอันเดิมที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำที่เป็นเศษส่วนที่เท่ากันไปนะครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเศษส่วนอย่างต่ำครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าแบบฝึกหัดเลยนะครับ หน้าแบบฝึกหัดเลย เขาบอกว่าให้นักเรียนครับแสดงวิธีทำนะครับ ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรามารู้ก่อนนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยมันทำยังไงนะครับเผื่อลืมนะครับ เขาบอกว่านะครับ การทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ โอ้ย ขออภัย การทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เขาว่าทำได้โดยนะครับ หาตัวประกอบร่วมของเลขตัวเศษและตัวส่วนนะครับ หาตัวประกอบร่วมของตัวเศษและตัวส่วนเนี่ย มาหารเลขตัวเศษและเลขตัวส่วนนะครับ หารไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะไม่มีตัวใดมาหารได้อีกนะครับ ยกเว้น1นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการทำของมัน คือหาตัวประกอบร่วม นะครับ มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ หารไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะหารไม่ได้นะครับ ยกเว้น1ที่หารลงตัวนะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน เราตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าจงทำ12ส่วน18ครับ ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเห็นไหมครับ ข้อนี้ตรงนี้ครับวิธีคิดเขาบอกว่านี่วิธีคิดครับวิธีคิดเขาบอกว่า อันแรกครับ หาตัวประกอบร่วมของ12และ18ครับ ซึ่งได้ออกมาเท่ากับ2นั่นเอง หรือพูดง่ายๆคือ12และ18นะครับ2เนี่ยมันหารลงตัวนะครับเขาก็เลยมาหารโดยเอา2มาหารดูว่า2อะไรได้12ครับ หรือ2ไปหาร12เนี่ยมันได้เท่ากับ6นั่นเองนะครับเราก็ตัดทอนไปให้มันเหลือ6นี่แบบนี้ นะครับ18เหมือนกัน2อะไรได้18ล่ะ นะครับ2 9 18นี่เขาตัดไปให้มันเหลือ9ครับทำให้มันเหลือเศษ6ส่วน9นะครับ จากนั้น เราดูต่อ6ส่วน9ครับมันสามารถหาตัวประกอบร่วมมาหารต่อได้นะครับนั่นคืออะไร นั่นก็คือครับตัวต่อไปก็คือ3นั่นเองครับเพราะว่าตัวประกอบร่วมของ6กับ9เนี่ยคือ3นะครับหรือ พูดง่ายๆก็คือ6กับ9ครับเราสามารถเอา3เนี่ยมาหารมันทั้ง2ตัวได้นะครับ ซึ่ง3 2ก็เป็น6นั่นเอง3 3เป็น9ทำให้ว่าเศษส่วนที่เราได้ออกมาก็คือเศษ2ส่วน3นี่เองนะครับนี่ นะครับนี่แบบนี้ นี่คือตัวอย่างที่เขาให้มานะครับทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดของเรากันนะครับอย่างเช่นข้อที่1เลยก็ได้ 8ส่วน12ครับ เราคิดแบบง่ายๆเลยครับว่า8กับ12เนี่ยอะไรที่หารมันลงตัว นะครับ เราคิดดูซิอะไรหารมันลงตัวนะครับ ถ้าคิดไม่ออกครับ เอาตัวที่น้อยที่สุดเลยนะครับ8ส่วน12ก่อน8ส่วน12อะไรหารมาลงตัวล่ะ นะครับ งั้นครูลองเอาตัวน้อยๆที่สุดครับ ก็คือเอา2แล้วกัน ครูลองเอา2มาหารดูนะครับ2อะไรได้8ล่ะทีนี้ ก็คือ2 4เป็น8นะครับ เอา2มาหาร2อะไรได้12ครับ2 6 12นี่ทำให้มันเหลือเศษ4ส่วน6นั่นเองครับ เศษ4ส่วน6จากนั้นดูต่ออีก เอ๊4กับ6ครับ มันสามารถหาตัวมาหารได้อีก ใช่ไหมครับ หาตัวมาหารอีก ถ้า ครูมองแล้ว ครูบอกว่า มันน่าจะเอา2หารได้นะ ถ้างั้นครูเอา2มาหารต่ออีกครับ2อะไรได้4ล่ะ2 1 2 2 2 4นะครับ ตัดไปให้มันเหลือ2 2อะไรได้6ล่ะ2 2 4 2 3 6นี่ได้เหลือ3ครับ ทำให้มันเหลือเศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ ข้ออื่นก็ทำคล้ายๆกันครับ ถ้า2หารไม่ลงตัวลอง3ลอง4ลอง5ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะเจอเองนะครับ สำหรับ การทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็มีวิธีการประมาณนี้นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ทักเฟซมาหาครูได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันเรื่องต่อไปครับ